อาชิกิโด เฉียเฉียวกินแหนมแบบคนจีนเฉียงเงี้ยเงี้ยเฮ้ยพี่ชายนี่มันเป็นแหนม ยู เอฟ โอ ใช่ไหม อ๋อนี่ไง พี่โป้ น่ากินมากเลย แหนมหมูตุ่มๆ เฮ้สวัสดีค่ะ ช่อง Benberry นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระบาดของไวรัส เราก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปตามร้านต่างๆนะคะ เพราะว่าลดการแพร่เชื้อ ต้องระวังไว้ก่อน วันนี้เราก็เลยแบบเป็นคลิปอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้นี่เอานี้มากิน ที่บอกว่ามันน่ารักมากเลยอะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวให้ดู น่ารักมากเลย แหนม มันเป็นแหนมตุ้มจิ๋วนะคะ แต่ว่าเขาทำมาแบบเนี้ย แบบที่มี ตุ่มๆอย่างเงี้ย เออ เห็นบ่ เป็นตุ่มๆแบบนี้นะคะ เราจะกินกับกินเสร็จแล้วก็จะตบด้วยของหวานเยลลี่รินชีนะคะ นี่เราจะกินอันนี้ น่ากินมาก จะบอกว่า แหนมอันเนี้ยเป็นแหนมที่ฉายรังสีมาแล้วนะคะ เป็นแหนมดิบแต่ว่าผ่านการฉายรังสีมาแล้วนะคะ ห่อละประมาณร้อยกว่าบาทเนี่ย ได้ประมาณเนี้ยไม่รู้กี่อัน วิธีการแกะนะคะ เขาจะมีที่แกะตรงเนี้ย อืม นี่มันก็จะออกมาแบบนี้ กลิ่นคือแหนม อันนี้คือเปรี้ยวแล้ว จริงๆเป็นชอบแหนมที่แบบยังไม่เปรี้ยวมากกว่านะ แต่ว่านี่มันเปรี้ยวแล้วก็กินไป
นิดเดียว
เปรี้ยว ต้องไหม ต้องไหม มากินแหนม น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย พริกนี่กินเลยวะ
ที่ไหนพริกเนี้ยเหรอ เม็ดเบ้อเร่อเลย
อร่อย อร่อยตรงที่มันคำเล็กคำน้อยนี่แหละ อุ้ย
ดูมีอะไรทำเนาะ
เออ ดูแบบประดิษฐ์ประดอยว่าง อุ้ย
บายบาย
ดูแบบประดิษฐ์ประดอยว่าง อุ้ย
บายบาย
บ๊ายบาย
หมูเป็นน่ะ
ถ้าเมากินไม่ได้นะคะแหนมอันเนี้ย
หาที่แกะไม่เจอ
แกะไม่ <laughs> แกะไม่ออกแกะไม่ถูกแกะเสร็จก็อาจจะกระเด็นไปเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ หืม หืมแบบใดเขาทำยังไงวะแบบเนี้ยเครื่องเนาะแล้วก็ยัดลงไปเนาะ ชิคกี้ชิคดอง ผักกับอืม อืม
กลิ่นดีอ่ะ
เห็นไหม
อืม
ให้ปีโป้น้องก่อนน้องนั่งดู การไปถ่ายร้านอื่นๆช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบแหล่งชุมชนเนาะ
มาก
แล้วมันไม่ใช่ว่าแต่เราจะไปรับเชื้อนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปแพร่เชื้อหรือเปล่าไม่ได้กลับจากต่างประเทศแต่ในกรณีที่เกิดโรคระบาดโรคติดต่ออย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ ว่าใครเป็นใครไม่เป็นถูกไหม
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นไหมด้วย
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่รู้ใครเป็นใครแล้วอะเราก็ต้องระวังไว้ก่อนเป็นดีสิ่งที่ควรทำในช่วงโรคระบาดนะคะงดไปที่แออัดโดยไม่จำเป็น เชื้อโควิดที่มันระบาดอยู่ตอนเนี้ยติดทางไหนรู้ไหม มันจะติดทางสารคัดหลั่งน้ำลายน้ำมูกไอจามอะไรเงี้ย อันนี้มีพริกอยู่ในนี้เราก็จะเพิ่มพริกเข้าไปอีกนะ อืม
อุ้ย อืม อย่ามาร้องไห้นะ
ไม่เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดอะไร เผ็ดใช่ไหมกินอันนี้ก่อน พักเบรก ชิคกี้เดชิคกี้ดา อุ้ยน้ำ น้ำลิ้นจี่ รสลิ้นจี่นะคะอร่อยยี่ห้อเนี้ย โอ้มันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนนี่ จะเป็นวุ้นใสๆ อืม วิธีแกะ มา ต่อเลยขยับกล้องเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ แหนมนี่เป็นการถนอมอาหารนะ เอาไปหมักให้สามารถเก็บได้แต่ว่าต้องอับอากาศจริงๆนะไม่งั้นแหนมจะเน่าค่ะจะเกิดกรดแลคติกขึ้นมานะคะน้องๆ ใครรู้บ้างว่าคนที่ทำ Asmr เขาใช้ เขาใช้ไมค์อะไรกัน อืมเผ็ดจริงนะเนี่ยพริกเนี่ย อืม อืม เปรี้ยว ถ้ามันยังไม่เปรี้ยวมันจะอร่อยกว่านี้ อืม อืม จะรีบก็เผ็ด จะไม่ใช้ส้อม ถ้าใครจะไม่ใช้ส้อมก็ได้นะคะ ก็อย่างนี้ อืม ถ้าใครรู้ว่า Asmr ใช้ไมค์อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเผื่อจะไปซื้อมาใช้ Asmr กับเขาบ้าง อืม อืม จะบอกว่า พริกสีเขียวที่อยู่ในเนี้ย ไม่เผ็ดเลย มันเผ็ดพริกแดงที่เราเอามานะคะ เขาใส่เพื่อความสวยงามใช่ปะ เพิ่มรสชาติเล็กน้อย พริกแดงเผ็ดมากจะบอก แฟนนี่
โอ้
อืมเต็มปากเต็มคำ ก็ใส่สองอันอะ มันน่ารักนะทุกคน อะไรที่น่ารักอะหน้าตาอาหารที่สวยงามอะมันทำให้อร่อยขึ้น เพื่อนๆว่าจริงไหม มันจะกินหมดไหมอะ น้ำหนักเท่าไหร่อะเฟียห่อนึงอะ
สามร้อยกรัม ห้าสิบเมตร
ห้าสิบอันเนาะ
อืม
กินแหนมห้าสิบอัน
เขาบอกว่าฉายรังสีอะ
อ่ามีความรู้อ่าบอกมาถ่ายรังสี
ช่วยลดเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคพยาธิ
จุลินทรีย์ แค่นั้นเหรอ
ว้าว แล้วก็เป็นรังสีที่ไม่ทำให้รสชาติ เสียเพี้ยนไปอะไรเงี้ย
แล้วไวรัสอะ
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่รู้
โคโรนาเป็นไวรัสนะ
พูดถึงว่าแหนมสดไง
ใช่ รังสี มา
เอานี่
โคโรนามันตายในรังสี ยู วี
อันนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ เป็นยี่ห้อเดียวที่ ทำ
บ้ายี่ห้ออื่นก็มี
ฉายรังสีดิ
ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวนี้แหนมก็ขายรังสีกันหมดแล้วแหนมที่ขายในห้างอ่ะ
อืม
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 จริงดิ
อืม อืม
อืม
อืม
ฮะ
อืม
อืม
มันเป็นแบบนี้ก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเรากินไม่หมดอ่ะ ก็เก็บไว้กินต่อได้เนาะ พูดเหมือนเริ่มอิ่มเลย
แต่ที่จริงคืออิ่ม
ยังไม่อิ่ม มันน่ารักซะเหลือเกิน อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อน YouTube ที่รัก ทั้งหลาย เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ
อืม
พอดีกับปากเลยเนี่ย กล้องก็หัวขาด นี่ค่ะ พริกไปไหนวะ
ปกติมันเป็นยางเหรอ
อืม ถ้าที่เราเคยเห็นอะปกติมันจะเป็นถุงพลาสติกอันเล็กใช่ไหม แล้วเขาก็เอายัดตูดถุงอะมุมใดมุมหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม แล้วเขาก็เอายางรัด เออ มันจะเป็นแบบยางรัด แล้วพอเรามาเราก็ต้องดึงยางออก แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องชูด ดันขึ้นมา โอ้
บ๊ายบายเฮ้ยอะไรแวบ
อืม เฮียใช่ไหม เดี๋ยวจะแกะให้ดู เนี่ยมันจะเป็นตุ่มมนๆ เหมือนอะไรอะ เหมือน ยู เอฟ โอ เฮ้ย พี่ชาย นี่มันเป็นแหนม ยู เอฟ โอ ใช่ไหม แล้วก็จะมีมุมแบบเนี้ย เราจะเปิดนะคะ ทำการเปิดตัดริบบิ้น นี่ ก็จะออกมาอย่างนี้ แล้วก็เอานิ้วดันปล็อก ถ้าไม่อะไรก็โหม่มเลยค่ะ โหม่มเข้าปาก ถ้ามีซ่อมก็ซ่อมนิดนึงนะคะ ดู แหนม ยู เอฟ โอ ฉีด ดัน อืม นี่ไงพี่ชาย เขาจะมีแหนมที่ทำใหม่ๆใช่ไหม มันจะนัวๆ มันก็เป็นรสหมูที่มันยังไม่เปรี้ยวอ่ะ ก็เบนชอบกินแบบนั้น แล้วก็จะมีแหนมอีกอย่างหนึ่ง แหนมหนังที่มีแต่หนังซอยล้วนๆอ่ะ แทบไม่ใส่เนื้อหมูเลย อันนั้นก็อร่อยดี มันจะหนึบๆนะคะ อันนี้มันเปรี้ยวแล้ว ถ้าอยากได้เปรี้ยวก็คือว่าให้ดูวันผลิตที่มันผลิตหลายวันแล้ว แต่ถ้าอยากได้ไม่เปรี้ยวก็คือให้เอาแบบใหม่ๆ เขาเพิ่งทำเสร็จวันสองวันอย่างเงี้ยมันจะไม่เปรี้ยว บอกหลายน้ำลายแตก หืม อืม ทานของหวาน อันนี้เป็นว่าเป็นกินไม่หมดหรอก เดี๋ยวแบนจะเอาไว้กินวันหลังบ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องกินคนเดียวเพราะว่าเฟียน่ะ ไม่กิน เดี๋ยวเก็บไว้ไม่เป็นไร เรามากินอันนี้ต่อกัน ทำไมฉันต้องซื้ออะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักเพื่อนๆเนี่ย น่ารักไหม
อันนี้คือ
อ๋อนี่ไง พี่โป้ รู้ไหมว่าที่ซื้ออะซื้อเพราะอะไร
อืม
ซื้อเพราะความมนความตุ่มของมันเนี่ย ดูน่ารักมากเลยก็เลยซื้อนะคะ
แค่นั้นเอง
เออ มันน่ากินน่ารักแล้วก็อยากกินมันไง เดี๋ยวมาดู โอ๊ย
โอ้
อุ้ยแต่อันเนี้ยปิโป้อะธรรมชาติของมันอะ ธรรมชาติของมันมันจะต้องมีน้ำ มีวุ้นมะพร้าวอยู่ในนี้ด้วย โอ้ อร่อย มีอันหนึ่งมุมตั้ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ช่วงนี้คลิปไปร้านนู้นร้านนี้กระแตแต้แวดอะไรก็จะน้อยๆหน่อยนะคะ ก็จะเน้นอยู่บ้านทำอาหารกินเองไปก่อน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโรคระบาดนะคะ ก็จะนี่แหละลงคลิปตัวเอง ขอบคุณนะคะ ใครเห็นคลิปเป็นเลื่อนผ่านก็ฝากกดดูหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะคะ จะได้แบบ โอ๊ยฉันอยากทำคลิปมีคนรอฉันดูอยู่
ดูอยู่ รอดูอยู่
มีคนรอดูฉันอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตืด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 นี่ อืม เห็นไหม
อืมยกขึ้นอีก ยกเยลลี่เยลลี่อ่า ชึมอืมพอดีเลย
ไปแล้ว